ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้อง
สนับสนุนโดย
แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดน
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อุ้มชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนั้นนานอย่าลืมอย่า
ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ สีเบเยอร์คูล
อย่าลืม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 
โอ้ย พิมพ์ ใจเย็นๆเถอะนะ บางทีมันอาจจะไม่ร้ายแรงอย่างที่เราคิดกันก็ได้
นี่ฉุดคนไปทั้งคนนะยังไม่ร้ายแรงอีกเหรอฮะ
เธอก็ทำกับเขาแรงเหมือนกันนะ ขนาดส่งคนไปเผาโรงเก็บชุด คงจะเสียหายหลายแสนละ
เอาไงกันแน่จันฮะ ตกลงจะเข้าข้างผัวเก่าหรือเข้าข้างฉันกันแน่บอกมาเลย
ฉันก็แค่เป็นห่วงเธอยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงนะถ้าหากว่าจะสู้รบปรบมือกับเขาจริงๆอ่ะ ไม่มีทางสู้เขาได้หรอก
อย่านะจัน สงครามยังไม่จบอย่ามาพูดดูถูกอย่างนี้ไม่มีวันรู้หรอกว่าใครจะชนะคอยดูแล้วกัน
ว่าจังไหน เจอฝ่าบ่ชน
บ่เห็นเลยครับน้า
เอาจังสิ ไปส่งหน้าที่บ้านไอ้กองแน่
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่นี่อีกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง
ฉันมีสิทธิ์จะมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะถึงยังไงฉันก็ยังเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่ก้อง ไม่เหมือนเธอ ไม่รู้ว่าอยู่ในฐานะอะไรกันแน่
พี่ก้อง ดูมันว่าหมดสิพี่
ยังมีหน้ากล้ามาอ้างตัวเป็นเมียกูอีกเหรอฮะ
ฉันก็ไม่อยากจะอ้างหรอกนะพี่ แต่พอเห็นคนหน้าด้านน่ะมันก็เลยอดไม่ได้
มึงมีอะไรก็รีบพูดออกมา กูไม่อยากจะเสียเวลากับมึงมาก
พี่ก้อง พี่ปล่อยฟ้าเถอะนะ เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอ่ะ สงสารมันเถอะนะพี่ฉันไหว้ละ
กูไม่รู้
พี่ก้องพี่ต้องรู้สิเพราะฟ้ามันไม่มีศัตรูที่ไหนนะพี่
ก็บอกว่าไม่รู้ก็ไม่รู้สิ
ถ้าพี่ไม่รู้ว่าฟ้าไปอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่ ถ้าอยากจะรู้นักนะไปถามไอ้นั่นลูกชายของแกสิ
ไม่จริงใช่ไหมพี่ก้อง ไม่จริงใช่ไหม
ไอ้นัทมันทำถูกแล้วนะ ที่มันรู้จักแก้แค้นแทนพ่อของมัน รู้แล้วก็กลับไปซะ
เป็นไงครับหน้าได้เรื่องอยู่บ่ครับ แล้วเขาเสียจังไหนต่อล่ะครับวันนี้
น้าก็คิดบ่ออก บ่คิดเลยว่าลูกของน้าสิเฮ็ดให้เรื่องมันยุ่ง
ดาว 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 คุณตื่นเช้าจังเลย
ฉันนอนไม่หลับอะค่ะ
นี่คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไอ้นัทมันไม่ทำร้ายผู้หญิงที่ไม่เต็มใจหรอกคุณ
ก็ขอให้เป็นอย่างที่คุณพูดเถอะ ท่าทางเขาดูเจ้าชู้จะตาย
ผมรู้จักมันดี ถึงมันจะมีนิสัยห่ามๆแต่มันก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงคุณ
ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ ผู้หญิงหายไปกับผู้ชายทั้งคืนน่ะชาวบ้านเขาก็ต้องมองว่าไม่ดีอยู่แล้วอะ ผู้หญิงไงก็เสียหายอยู่ยังค่ำ
เอ๊ แต่เมื่อคืนนี้คุณก็หายมาอยู่กับผมทั้งคืนเลยเนี่ย เอ้าได้อย่างนี้ชาวบ้านเขาก็ต้องคิดนะดิว่าเราสองคน
ว่าอะไร
เจ็บนะเนี่ย
อะไร คุณคิดอะไรของคุณ
ก็เปล่าไม่ได้คิด
พอเลิกคิดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่ายิ้มนะพอไม่ต้องยิ้มด้วยยิ้มยิ้มอะไรนี่ปล่อยนี่อะไร
นี่ ทำไมล่ะ แล้ว
ปล่อย
ถ้าผมบอกว่าผมคิดจริงๆอะ
ปล่อย
เห็นว่า
เอ้านั่นรถหัวหน้าตัวน่ะ
แมนแมนแมนจอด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 ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อันแน่ โอ้ยคิดว่าหายไปใส
ครับครับ
นึกว่าหายไปใส ที่แท้ก็แอบมาจูจีดูดีกันอยู่นี่เนาะสองคน ได้ปะนะ
โอ้ยบ่ต้องมาเฮ็ดเป็นอายเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เมื่อคืนนี้เฮากับไอ้จอยกับไปเอ็ดอีหยังกันคือคือกันนั่นล่ะ
แหละอะไรเล่า
ถามว่าว่าอายอายนี่แหละ
โอ้ย
อะไรคุณยิ้มทำไม
ฮะ อะไร
ยังจะมีมาให้คุณก็อธิบายให้ฟังไปสิว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ไม่ได้
นี่ นี่ เรื่องแบบนี้ไม่ เก็บไปคุยกันสองคนดีกว่ามั้ง
คุยกับคนอะไรคนอื่นเขาไม่รู้ด้วยกับเรานี่นา
เอา ก็หูตอนนี้พอดีนะ
ไอ้จอย
เฮ้ยมาหน่ามาขึ้นถามอีหลีนะ เอาแบบลูกกูไส้จักโบก
เอาจักโบกปะ
จะเอาพวกบอแมน
เอา โทรไปตามคนมาซ่อมรถเนี่ยเร็วๆยางมันห่างเนี่ย
อ๋อครับผมได้ครับ
เป็นได แซ่บบ่
โอ้นี่นี่
แซ่บบ่
พิมพ์อ้ายสาว่าเป็นยังอยู่ใด ให้เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ต่อ
สิฮอดเฮือนข่อยแล้วเจ้าจอดตรงนี้ก็ได้
อยากลงบ่ โดดลงไปที่น่ะ ประตูนี่น่ะ โดดไหม อยากลงหลายบนบ่ ไปที่น่ะ
โอ๊ย
เจ้าเป็นบ้าบ่พ่ออยากตายสิบ่ฮะ
แมนข่อยเป็นบ้า เขาข่อยตายไปได้ก็คือสิดีบ่ต้องมาทนอยู่กับคนที่มาข่มเหงผู้หญิงคือจังเจ้า
คำกับข่มเหงผู้หญิง
โอ๊ย
สองคำกับข่มเหงผู้หญิง
เจ้าสิเฮ็ดหยังข่อยนี่ปล่อย
เจ้าอยากหู้เห็นบ่ ว่าการข่มเหงผู้หญิง เขาเฮ็ดกันแนวใด
โอ๊ยโอ๊ย
เจ้าตบกว่าดิฮะ
แม่นแล้ว คนจังเจ้าอ่ะสมควรถูกตบ
สมควรถูกตบ ได้
โอ๊ย
เฮ้ยอย่างอ่ะฮะ
โอ๊ย
อ๋อ มีผู้บ่าวขี่ม้าขาวมาซอยพร้อม เสียใจเด้อ ผู้สาวอยู่กับข่อยหมดขึ้น หูตัว ผู้หญิงอยู่กับผู้ชายหมดขึ้นน่ะ อีหยังมันสิเกิดขึ้น แม่นบ่ผู้สาว
ปากเสีย ผู้ชายยังดูถูกผู้หญิง
เฮ้ยชน เฮ้ย เราอยากเว้าอีหยังก็ให้เราเว้าไป เจ้าอย่าสุไปสนใจเลย คนนิสัยบ่ดีคือจังเล่าอ่ะ เจ้าอยู่ห่างๆไว้ดีที่สุด
เมื่อกันนะ เรื่องอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคือทอดข่อย เปิดหน้าต่างบ้านไปได้ผู้สาว เดี๋ยวสิมาหา
แปลว่าหยังน้ออาย กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่างบ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง คือเป็นหลายต่างแท้น้อ กะจักแม่นยุ่งกะจักแม่นยากอีหยังแน่ แต่บ่แค่กันคือเก่า